โอเคครับ ทุกคนครับ มื้อนี้ทอดไข่กินครับ นี่เตาบ้านๆ กระทะบ้านๆ มื้อนี้ฝนมันตกครับ ก็เลยว่าสิมาทอดไข่กินนะครับ กับข้าวก็คือสิหากินยากแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันก็มืดก็ค่ำแล้ว นี่ทอดสองฟองพอแล้วครับ ไข่ ก็น่าสิอิ่มอยู่ดอกมั้ง กินกับข้าวเจ้าบ้านเฮานี่แหละ เฮ็ดให้กระทะมันร้อนจักหน่อย เวลาตอกไข่ลงไปมันค่อยบ่ติดกระทะ นี่ไฟร้อนๆ นะครับ มาแล้วไฟร้อนๆ ก็ฝากติดตามช่องยูทูบช่องใหม่นำนะครับ พอดีเพิ่งเริ่มหัดเฮ็ดคลิปครับ นี่ใบแรกก็เละแล้ว ใบแรกก็ติดๆ แหน่จักหน่อยครับ อันนี้บ่ได้ถ่ายตอนปอกไข่ให้เบิ่งนะครับ พอดีว่ามันจับมือเดียวนะครับ อีกมือหนึ่งจับตะหลิว อีกมือหนึ่งจับโทรศัพท์ ก็เลยบ่รู้สิเอามือใดปอกให้เบิ่งนะ แต่ว่าก็ทอดไข่ซื่อมันก็บ่น่ามีหยังเด้ครับผมว่า นี่ อันนี้เป็นหน่วยที่สองแล้วก็ดูดีขึ้นครับ สงสัยกระทะมันร้อนได้ที่มั้งผมว่า นี่ นี่ สวยใช้ได้ครับ เบิ่งกันไปยาวๆ ครับ นี่ ฝากติดตามนำนะครับ ช่องยูทูบ นี่ เป็นไงครับ นี่ โอ้ สวยอยู่ครับ สวยกว่าในแรกอยู่ นี่ครับ ตักขึ้นมาแล้ว ก็พอได้กินอยู่นะครับ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ทอดไข่ดาวซื่อเนาะ เอามา สองหน่วยมื้อนี้ นี่ จุดขายอะ จุดขายอะ ฝาเขียวนะครับ โอ้ คันบ่มีนี่คือบ่แซ่บเลยนะครับนี่ หยอดจักหน่อย ก็มีทั้งน้ำปลา มีทั้งซอสซีอิ๊วแหละครับ ก็สิใส่นี่แหละ ฝาเขียวนี่แหละ ก็ถือว่าแซ่บสุดแล้วครับนี่ อยู่ข้างหน้านี่ นี่ครับ ก็สิมีต้มนำแหละครับนี่ ต้มเครื่องใน ต้มไส้ ก็โอเคครับ ก็แซ่บอยู่แหละครับนี่ มีไข่ มีต้ม มีหยังเงี้ย ก็ประมาณนี้แหละ ก็สิกินข้าวแล้วล่ะครับ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ ครับผม ก็สิไปแล้วล่ะครับ ก็สิได้กินข้าวแล้วแต่ตัวมันดึกแล้ว นี่ ไปสองสามทัพพีก็อิ่มแล้วล่ะครับ นี่